ตอนนี้เฮ็ดใหม่แล้วครับ รีโนเวทครับผม ผมเอาเอวงามเลยครับพี่น้อง พัฒนาขึ้นนะครับ เพราะว่าผม สังเกตผมใส่เวลา สามสี่ ปีครับผมขุดนี่ผมให้ดินปรับสภาพให้หญ้า ให้หญ้าแบบปรับ สภาพดินครับผม ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งชมครับ ครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับผมปลูกแล้วครับดินพอแต่ดินอยู่โตแล้วครับดินแน่นแล้วครับผมก็เอากล้วยมาปลูกมาลงครับ ห่างกันสองคูณสองครับ กำลังพอดีแล้ว หนึ่งสองสองคูณสองพี่น้องครับนี่ ผมก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างครับผมอันนี้ครับ ปลูกตะไคร้มีตะไคร้เสริมด้วยตะไคร้เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยนี่ ครับผมกำลังเฮ็ดไม้ป้าครับลงไปหลายแล้วครับ ลงป่ากินพืชครับ ปลูกมาได้พักหนึ่งครับผมเขามาพัฒนาข้างในครับเฮ็ดไม้ นี่ครับผมโอ้ เอากล้วยมาแต่เฮือนครับ โอ้พี่น้องเนี่ยมันเป็นแถวก็งามเลยละครับผมโอ้สดชื่นครับ เห็นแล้วก็หายเมื่อยครับผมเห็นแล้ว เมื่อยที่ต้นปลูกเลยครับผมพอได้ขยับขยายไป บรรยากาศก็ได้แล้วครับพี่น้องครับน้ำก็เริ่มร้ายแล้ว เสาวรสอยู่หันเสาวรสมีอยู่สามก่อครับ ที่พาพี่น้องออกย่างออกออกไม่พูดเลย เบิ่งเสาวรสนะครับ บรรยากาศครับพี่น้องโอ้ลมเย็นสบาย ไหวหวานน้ำผึ้งครับสายน้ำผึ้งครับผม กล้วยน้ำผึ้งกับปุ๋ยหมดแล้วครับปลูกหมดแล้ว ปลูกไม้ครับ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมตัวคนเดียวทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าพอกับเมเรากับ มีเราเราก็มี ทุนมีงานของเราคือกันครับมี กิจกรรมของเราคือกันครับ ผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับสวยครับ นี่กะเพราปลาครับผมกะเพรานาครับนี่ปลูกไว้แล้วก็เกิดขึ้นเองเยอะแยะ ปลูกออกมาแล้วครับนี่ขยายออกมาพี่ละ เบิ่งใบเตยครับพี่น้องครับใบเตย ใบเตยงามเลยครับพี่น้องปลูกไว้ใช้เวลาหลายปีแล้วนี่ ทุกอย่างก็กำลังสวยโอ้พี่น้องครับนี่ โอ้ ไปพี่น้องครับในเวลา ลุยครับผม นกครับพิคาเตี้ยครับสามต้นยังไงงามเลยเนี่ย ข้างนี้ก็ให้บักถั่วพูขึ้นครับผม ถั่วพูกำลังสวยครับนี่ แต่หญ้าเยอะครับผม เกี่ยวออกเรื่อยๆเกี่ยวออกก็ยังหลายคือเก่าครับ ข้างบักแฟงบ่เป็นเลยครับได้กินสองหน่วยเองปีนี้ ครับผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับผมถั่วพูขึ้นเยอะแล้ว ไข่หอยเซลเลยครับไข่หอยเชอรี่ครับไข่หอย โขงหอยปังก็มีครับ บักย่อม บักย่อมครับบักย่อมมะยม นี่ปูเดี๋ยวเอาหมครับผมปูเป็นหน่วย จอมปลวกไง มาดูมันห้านาทีทีนี้ครับมันห้านาที มันห้านาทีก็สวยครับ ก้านแดงครับผมพันก้านแดง อันนี้ก็ปลาครับขุด ขุดให้น้ำออกไหลออกมาครับให้เขาออกมาอยู่ในร่องหากินง่าย สาหน่อยมันแออัดครับ เปิดให้น้ำออกมาสิครับผมขุดออก อืมเหนกำลังเกิดครับผมเหนตัวนี้ เหนน้อยนี่เหนตัวนี้ปุ่นเซี่ยวเลยปุ่น โอ้ หลายเลยนี่ ฟางครับ อันนี้ก็เปิดไว้ให้กันเปิดให้เขาออกไป นี่ไข่ไข่หอยครับไข่หอยปังครับผมนี่หอยหน้าเขาเนี่ย นี่หอยปัง นี่หอยอยู่นี่หนึ่งอยู่ นี่เปิดไว้ครับผมเปิดไว้ให้เขาออกไป เขาออกไปเลยเปิดไว้เตี้ยว่านเรา อืมเนื้อแดงครับนี่อันนี้ปลูกไม้ครับผม อันนี้ปลูกไม้ เริ่มขยายแล้วครับ เนื้อแดงเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ได้ครับเลี้ยงอยู่ในนาข้าว <coughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ออกแล้วก็แป้นดีเลยล่ะ ทุนกล้วยเริ่มร้ายแล้ว เบิ้งที่ละครับโอ้ แหนของพี่เรานี่สุดยอดเลยครับ สั่งมาหนึ่งกิโลนี่ต่อยอดได้เยอะเลยครับเต็มเลยนี่ขยายเต็มเลย เริ่มแล้วครับนี่โอ้นี่ สุดยอดครับมหัศจรรย์ดีครับ ภูมิใจเห็นแล้วก็ภูมิใจ ดูครับเป็นอาหารของหอยก็ได้ มาพี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับพอแต่ดินอยู่ ผมอดทนอดรอเวลานี้มา สามสี่ ปีเลยครับจนให้ดินปรับสภาพแล้วผม ชมจังได้เอากล้วยมาปลูกครับเพราะว่าดินเริ่มแน่นเริ่มอยู่ตัวครับดินเริ่มดีมีคุณภาพ เพราะหญ้าหญ้าคือมหามิตรที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่อาจารย์โจรจันไดท่านพูดไปเลยครับ หญ้านี่ดีจริงๆครับผม นี่ครับผมยอดสวยเลยครับนี่ อะโวคาโดปลูกต้นเดียวกับพ่อครับ นี่งามเลยแตกยอดงามครับผม แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับลงกล้วยน้ำว้า เริ่มลงหลายแล้วครับ นี่มีแต่กล้วยแล้วครับอีก หกเดือนเดี๋ยวถามมาเบิ่งกันอีกครับ นี่ลงกล้วยไปเยอะแล้วครับแล้วก็ลงอ้อยด้วยอ้อย หาศูนย์ อ้อยก็อยู่ในนี่แล้วครับผมอ้อยยังไม่ได้ขึ้น นี่ครับเริ่มมี ครับผมต้อง ทำเกษตรมันต้องใช้เวลาครับผม เหมือนที่ อาจารย์หลายๆท่านแนะนำบอกครับผมนี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับพี่น้อง กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยหักมุกก็มีครับผม ท่านนั้นก็ปุ๋ยไปแล้วครับ เริ่มเห็นแล้วครับต้นกล้วยครับ มามาดูโซนโซน เอ ครับผมโซนนอกสุดเลยครับโซนนอกมีโซนนอกนะ นี่ครับผมพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ ไปเบิ่งโซนนอกครับตัวนี้ อืมครับปลาก็เยอะแล้วครับปลาเริ่มใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน อีกครับ แต่หญ้าเยอะหน่อยครับไม่เป็นไรครับผม อันนี้ก็เตรียมฝุ่นขี้วัวขี้ควายไว้ครับ ปลูกแต่พอกินก็พอครับนี่ ต้น เพกาเตียครับมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดแปดต้นก็เหลือเฟือแล้วครับแปดต้นก็หลายแล้วครับ ครับดูสวนกล้วย ก็ทำใหม่ครับพี่น้องนี่ นี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ปลูกอีกครับผมปลูกไว้ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนี่ อันนี้ก็คอกหอยครับผมก็ยังอยู่ครับหอยเต็มเลยครับนี่ ไข่หอยลูกหอยเล็กๆแซวเลย หลายครับพี่น้องครับผม หอยเชอรี่ครับคอกหอยเชอรี่ อันนี้โซนนอกครับอันนี้โซน A ครับโซน A จะอยู่ติดฝั่งห้วยเลยครับ บุกเบิกไหมครับผม ปลูกลงไปหลายๆ โซนนอกครับผมโซนนอก โซนนอกก็จะปานนี้นะครับมีดอกไม้ด้วยครับสวยงาม เดี๋ยวเบิ่งหมู่นี้ก่อน นี่กำลังขึ้นนี่ตัดออกตัดไม้ครับ ดอกไม้ครับมีดอกไม้ธรรมชาติ แล้วก็มีบวบนี่ อันนี้โซน A โซนนอกครับ แล้วก็มี ต้นให้นกในอาศัยครับผมปลูกไว้ ให้เป็นร่ม เวลานั้นก็ได้เอาเตียงเอาแคร่เอาตั้งมาตั้งไว้ใต้ร่มครับ อันนี้มะเขือพวงครับผมมะเขือพวงมีอยู่หนึ่งสองสาม ปลูกไว้แต่พอได้กินได้ขายครับนิดหน่อยหน่อยเหลือก็ขายครับ พอเพียงครับพี่น้อง มะเขือครับเขือพวงไหลน้ำครับผม นี่ครับผม ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เสาวรสมีอยู่สามก้อครับมีอยู่สาม ข่างครับผมอันนี้กำลังออกดอกครับพันธุ์สีม่วงครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงครับพี่น้องกำลังออกดอกจอดอก อันนี้พันธุ์สีม่วง แล้วก็มีนี่ครับสวยครับผมโอ้ ปลูกเกิดขึ้นเองเลยครับนี่ไม่ถึงว่าปล่อยแล้วก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ดูตรงนี้นิดหน่อย อันนี้โซนนี้โซนนี้จะมีอยู่ไม้ไม้สักทองด้วยครับ สักทองแล้วก็มีพยุงครับแล้วก็ ต้น ผักหวานป่าครับผักหวานป่ามันก็ยังเล็กๆอยู่ครับ อันนี้บวบครับนี่บวบก็ผลผลิตก็ออกออกแล้วครับนี่ นี่ครับแก่แล้ว หมักบวบ กำลังจอหน่วยหน่อยๆก็มีนี่ ครับอ่า ต้นแค่ครับผม อันนี้แค่ขาวครับ เริ่มออกดอกเริ่มให้ผลผลิตแล้วครับอันนี้ผมตัดออกให้มันขึ้นใหม่ครับ มันสูงเกินครับนี่ตัดออก ตัดผิดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับผมต้นแคก็ได้ผลผลิตมะละกอก็มีลูกหนึ่ง นี่ครับต้นแค หนึ่งเซป้ากระแสบด้วยนี่ นี่กำลังงามเลย โอ้ แคครับผม ผักหวานป่ามันก็จะอยู่กับต้นแคครับผม แคพี่เลี้ยงนี่ครับนี่ผักหวานป่า นี่ ผักหวานป่าหาย ครับผมเริ่มออกดอกแล้วกล้วยก็เริ่มงามแล้วครับพี่น้องครับตะไคร้ก็เริ่มสวยครับผมโซน เอ นี่ครับบวบ บวบ พันธุ์ผสมครับพันธุ์พันธุ์ลูกยาวครับ กำลังขึ้นครับผมปลูกไปเยอะเลยครับ แล้วก็มีพวก อันนี้ด้วยครับ เรียกว่าอะไรครับ พวกต้นอันนี้ครับ เรียกว่าต้น กระเจี๊ยบเขียวครับ กำแพงแสนพันกำแพงแสนพันใหญ่ครับ ผมกำลังปลูกแล้วก็นี่ครับ กำลังขึ้นเลยครับบวบ นี่ครับผมเดินพาไปดูโซนข้าวโพดครับข้าวโพดเทียนครับ นี่ครับกระเจี๊ยบเขียวครับพันกำแพงแสนครับ กำลังขึ้นครับผม โอ้คนเดียวจะให้ดูแลหญ้าด้วยหญ้าก็เยอะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมผมก็ จัดเลยครับพี่น้องครับ อาศัยว่า จังหวะที่ว่า รถมาขุด ที่นาของตัวเองก็ ปั๊บเลยครับผมนี่ดอกดาวเรืองสวยครับโอ้ มะเขือ โอ้โซนเอก็เยอะเหมือนกันครับไม่น้อยเลย เยอะนะครับนี่ ครับผม โอ้มะละกอครับพี่น้องมาเบิ่งมะละกอครับสวยมากเลยครับโอ้ มะละกอพี่น้องครับนี่พันธุ์ฮอลแลนด์ครับ สวยเลยครับโอ้แจ่ม ผม ท้องฟ้าสวยครับพี่น้องท้องฟ้าสวยมาก ดูครับ ดูครับผมโอ้ข้าวโพดครับ อันนี้ บวบเตรียมที่จะไปลงตรงนู้นครับผม อ้อย ดูครับ ข้าวโพดแล้วก็อ้อยครับอ้อยปริชาติด้วยอ้อยหวานครับ มะละกอสวยครับมะละกอหนึ่งสองสาม สี่หนึ่ง สองสามสี่สี่ต้นครับอยู่นี่สี่ต้นครับพี่น้องครับ ครับข้าวโพดสวยๆเลยครับ ข้าวโพดสวย นี่ครับ โซนนี้จะอยู่ข้างนอกอยู่ไกลหน่อยครับโอ้ เริ่มสวย ทีนี้ผมจะเผาถ่านนี่ผมจะทำเสาครับ น้ำก็เริ่มเยอะแล้วเริ่มขึ้นครับผม ดูบัวครับบัว ครับโซนนอกก็จะเป็นนี่ ตะไคร้ก็ตามแนวนี่ขึ้นแล้วครับนี่ เสาวรสพันธุ์สีม่วงหกต้นนี่ปลูกไปนี่ครับ นี่ครับผมเสาวรส ปลูกเป็นแนวยาวเลยครับผมนี่ โอ้ขานเดินครับพี่น้อง <laughs> ร้อน แต่มีลมอยู่แต่หอดครับ เสาวรสก็สงาม เสาวรสสวยครับแดงขึ้นงามหอยหน่วยตรงเตงตรงเตงนี่ครับลวดน้ำครับ โอ้ข้าวครับ มีแต่ต้นไม้เลยครับโอ้ ครับพี่น้องครับ นี่กะเพราครับ กะเพรานี่หอมอีหลีเด้นี่ มันเป็นน้ำดินอยู่พุ่นกับบ่บ่สู้หม้องนี้บ่ได้เลย โอ้หอมคนละแบบเลยนี่ หอมจริงๆครับ เป็นลูกแล้วครับนี่ เขามาข้างในก็เลยเห็นลูกแล้วครับนี่ โอ้เป็นลูกแล้วตัวนี้เป็นดอก เป็นลูกตอนนี้ อืม เพกาเตียต้นนี้สีสามต้นนี้ บ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ นี่ครับเราก็ยังอยู่ในโซน A อยู่ครับพี่น้องครับโซน A ขุดออกไปหลายอยู่ขุดออกไปปลูกอยู่เลยครับจงไว้นำจงไว้เขาเป็น อยู่กับเมย์เขานำครับผมนี่จงไว้ส่วนสองต้น ก็แบ่งแบ่งเอาออกจากนี้นำออกจากสวนนำแบ่งเอามองมองละน้อยสองน้อยครับผม แบ่งมาปลูกไว้ที่สวนครับนี่ตัดหญ้าออกก็เริ่มแป้นครับ ให้พยุงครับโอ้ เยอะเลย นี่ไว้เฮ็ดฟืนครับผมนี่ น้องครับสิพาเบิ่ง ไม่ครับผม เป็ดนี่มันบ่ลงน้ำได้ตัวนี้ ไอ้เป็ดหมูเป็ดหมูเก่าเนี่ยลงเบิดมือได้น่ะ โอ้โหกันบ่ ตากแดดบ่ นี่พี่น้องพาเบิ่ง เฮ็ดจังไดครับ เฮ็ดใหม่ครับรีวิวใหม่ครับ